สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรคุยไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ครับ กลาง กลางคลองนะเขาเรียกว่าอีสานเขียว เมื่อกี้ถามยายก็บอกตอนนี้อยู่บ้านเมืองทีตำบล เมืองทีตำบลอะไร ตำบลเมืองปราสาทครับ ขับรถมาจาก เมืองบ้านโนนตะกั่วนะครับจะไปเมืองทีระหว่างทางก็มาดูเขาน้ำถามลุงถามยายผมไม่เคยมาสนิทนะครับก็ทาง ทางค่อนข้างจะลำบากนะว่าทางดินนะครับจะมีสองฝั่งทำเลเมืองทีเขาน้ำเต็มผมอยู่ด้านหลังบ้านเมืองทีนะครับ อยู่เอ่อข้างนี้ก็เขาน้ำเต็มไปไปโนนตะกั่วไอ้ไปโนนไปเมืองไปโนนบ่อนะครับเป็นทุ่งเวิงเขาหอมมะลิบ้านเรานะครับแต่เขาพอดี ที่อยู่ระหว่างทาง มันจะเป็นทางเชื่อมตัวนี้ที่อยู่เป็นทางเชื่อมระหว่างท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 างเขาเรียก อีสานเขียวเนาะระหว่างเป็นโนนตะกั่ว ก็เดินแตกทางทางนะครับโลเกน ทีนี้ก็ ก็มีคนมาหาปลาครับ ก่อนก็มีคนมาหาปลาเส้นตรงฝายข้างหน้าเป็นฝาย เป็นฝายเมืองทีครับข้างหลังเป็นฝายโนนตะกั่วนะครับ ก็ปลาตอนนี้ปลาช่วงตอนนี้ครับช่วงกลางวันตอนนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนหกสี่ช่วงเวลานี้ประมาณเที่ยงนะครับ ฟ้าฝนก็ ครึ้มนะครับ แต่ยังไม่มีฝนนะครับก็ก็จะได้เมื่อกี้ผ่านมาเขาก็ได้ปรากฏครับปรากฏ ถามเยอะไหมก็ อืมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนั่นตอนนี้นะตอนนี้นะครับแต่วันก่อนเขาก็ได้กันหลายนะครับยายยายตอบก็บอก ใครไม่ได้ไปไหนเย็นๆก็มาขับรถดูเส้นทางเขาน้ำครับ น้ำค่อนข้างจะวันนี้น้ำค่อนข้างจะจะแรง แต่เขาน้ำก็ยังดีอยู่ถามยายเขาก็ใส่เขาใส่น้ำเอ้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว แต่น้ำหวังว่าน้ำจะไม่ท่วมอีกถ้าน้ำท่วมอีก อาจจะไม่ไม่ได้เข้าน้ำเท่าที่ควร ครับวันนี้ก็มารีวิว ระหว่างบ้านที่บ้านเมืองทีให้รับทราบนะครับอันนี้น้ำค่อนข้างจะเชี่ยว ถามว่าเลนได้ไหม มันแรงนะครับมันแรง <laughs> แรงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ